หยิบขึ้นมาเลยใช่ปะจั่เราเลยจัดเราเลยพี่มาเลยปะหยิบขึ้นมาเลยครับอยาหยิบขึ้นมาครับแค่จํไม่ได้จัดว่าคืออะไรครับอ๋อร้ายทีทงท่าพะรัวช่วยกันจําใช่ปะักช่วยกันจาไม่ต้องส่งเสียง่งเดี๋ยวทีมทงท่ารู้ลุกจากเียงกันสี่าฝาอ่ลุ้งลึกลึกฝาขวดน้าอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไระนี่อะไรนี่อะไรอ่ะุงบอฝักยาวป่ะอันนี้จับมีขาวขนน้าไม่ใช่ไหมันนจะ็อย่างเงี้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ฝักกขดอันนี้ไม้หนอันนี้ฝกขวดกัะไม้หัวจะจับได้ไครับ ขึ้นมาสูวันนี้หน่อยอันนี้อะไรอันนี้ลูกบอลนะจากนี้อะไรอะคะ่าเลื่อยๆไอทีเป็นยาวๆเส้นๆเนี่ยอะไรเนี่ยฝักยาวฝักยาวเทียนเทียนไม่ใช่ฝักยาวฝักยาวฝักยาวอันนี้คือเทียนวะคะอันนี้ที่สองครับให้ดูจักเทียนนะฝักด้วอันนี้อะไรเนี่ยพอดีจัง